เอามาเบิ่งเพิ่นขุดกระปูกันครับคุณผู้ชมครับว่าสิได้บ่
เด้อเออ
เอาจังไดคือฮู้ว่าหม่องหันมันมีปูคือไปขุดลงหม่องหัน ฮะ
มันมีหูมัน
บ่ อ่ะลองมึงดู อ่ะมาดูวิธีการขุดขุดปูนะครับ อ้าววิถีชีวิตการทำมาหากินของชาวอีสานนะครับ คุณผู้ชม
อีปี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  หูจะหนีพี่ปีหัวหนูมัน
อ้าวหมองนี้ก็ได้แล้วคือกันเนี่ยมีหดปลาขอนคุณผู้ชมนี่เพิ่นได้ปลาขอนหลายตัวอยู่ อ้าวได้หรือยัง ได้ล่ะ
โอ้ย
ตัวน้อยบ่ คือบ่เอาตัวใหญ่
มันบ่มีตัวใหญ่
ๆนะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับคุณผู้ชมครับ
หน่อย
นี่ละ
หอนยัง หอนยัง
ได้แล้วบ่
ดีละลูกเมือง
ใส่ล่ะใส่มาเบิ่งมันตัวใหญ่ปานใดกับปู
ตัวใหญ่
โอ้ยนี่แหละครับคุณผู้ชมเอาไปเฮ็ดจังไดกินบัดนี่
เอาไป
คันได้ล่ะเฮ็ดจังได เอาไปครัวบ่
เอาไปแกง
อ๋อแกงบ่อ่าโอเคครับนี่แหละครับ วิธีการทำมาหากินครับคุณผู้ชมครับ